สวัสดีค่ะทุกคน เย้ วันนี้พ่อกล้ามาคลองบางหลวง เย้ แต่ว่าตอนนี้คนยังไม่ครบ เลย เพราะว่ามินนี่กับนโมยังไม่มานะครับ
คนนึงมาถึงตั้งนานแล้ว แต่ว่าไปไหนก็ไม่รู้
ไปกินข้าวก่อนแล้วอะงงมาก รู้สึกไงบ้างคะ
เออ ค่ะ ก็รอต่อไปค่ะ เอามายังไงมายังไงมายังไง
อ๋อนี่ อันนี้อ่ะทางนี้นะ ก็คือ นั่งรถไฟฟ้ามาเจอกันบางหว่าใช่ไหมล่ะ แล้วก็นั่งวินกันมา คนละห้าสิบบาทจากบางหว่า เพราะว่าคิดว่าแบบเออคนอื่นอาจจะมากันแล้วอะไรอย่างงี้นึกออกไหม
แดกร้านไหนกัน
แล้วก็ทีนี้ อ่ะแล้วคุณพี่มาไงคะพี่
อ่ามารถยนต์ค่ะ จอดวัดคูหาสวรรค์แล้วก็เดินมาสะดวกมาก
เออเลิศเกินคุณนะ แล้วรู้สึกไงกับการที่เดินเข้ามาแล้วแต่ว่าไม่เจอเพื่อนที่มาถึงก่อน
เปล่าเปลี่ยวสุด
ไปหาร้านไปหาร้านให้เพื่อนก่อนไหม แล้วก็ไปจุ่มร้านนั้นเลย
เออไปจุ่มเลยปะโอเค
ไปกันเลย
ไปหาร้านก่อน
อะไรกินไหนขอมุมกล้องแบบ
โอ้โห ลุยลุยอ่ะ
ไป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 
นี้เรากำลังเดิน อยู่หน้าร้านครัวบ้านพึ่งศิลป์นะครับ เราจะ อ่ำหาอะไรกินกัน ตอนนี้เราเข้ามานั่งในร้านแล้วก็รอเพื่อนๆมานะครับ แล้วดูสภาพ เป็นแบบเรือทีนึงให้เธออะดูดิ
มีที่นั่งแล้วนะคะ เหลือคนมา มากี่โมง มาได้แล้วค่ะ
เออลืมบอกว่าวันนี้ เอ๋ยไม่ได้มานะครับ เอ๋ย คือตอนแรกมันจะมาแล้วเมื่อวาน แต่ว่าวันนี้ดัดท้องเสียอดอดอดมา
ท้องเสียท้องหิวอะ
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เจอข้าวแล้วค่ะ
ๆ ก็คือนั่งอยู่ข้างนอกตรงนู้นนิดเดียวเอง
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่เพื่อนอยู่ข้างหลัง แต่ว่ามองไม่เห็นเพื่อนคะ
ก็คือคนมันนั่งอยู่ข้าง นั่งหันหลังอะค่ะไม่มีทางเห็นแน่นอน แล้วก็ไม่รู้ชื่อร้านด้วยว่าชื่อร้านอะไร
แต่ว่าไม่คิดจะมองสภาพแวดล้อมร้านหน่อยเหรอคะ แบบกระจกก็ไม่ได้ทึบนะคะทำไมถึงไม่มองเพื่อนบ้าง
ถ้ามันไม่บอกล่ะคะว่าอยู่ตรงนี้แล้ว
บอกแล้วค่ะ ทุกคนบอกแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเอ๋ยนะคะ ตอนนี้เอ๋ยมาภาคเราค่ะ
มีเกสมาช่วยเสริมนะครับผมน้องๆ
อุ้ยตอนนี้แข็งน่ากินมากเอ้ยไม่ใช่แบบว่า
นี่ <laughs> แข่งน่ากินมาก
ตอนนี้ทุกคนกินแบบว่าน่ากินมาก
อ๋อ กินอะไรคะ กินหมูสะเต๊ะอร่อยมากทุกคน อยากจะบอกให้ว่ามันอร่อยมากจริงๆนะ
อืม
แบบว่า เนี่ยมีนงมีน้ำ คืออาหารอะอร่อยแบบ อร่อยอะ
โอ้แล้วคือตอนนี้แค่แบบชมบรรยากาศก็น่านั่งแบบน่าทานมากตอนนี้
อืม เออ
สุดๆไปเลย
นี่มีมี่อร่อยจัดอะบอกเลยจังหวะนี้อร่อยจัด นี่สปาเกตตี้
คาโบ
นาร่า <laughs> ตอบกันทำไมวะ นี่ผัดไทย เฮ้ยผัดไทยหมูกรอบ ผัดไทยหมูกรอบอร่อยมากทุกคน
special ปะคะ
สุดๆอ่ะ นี่นี่มีสองจานกินเหมือนกัน ดิฉันและก็น้ำแข็ง่กินเหมือนกัน
นี แข่งขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
ถ่ายรูปฟินๆอ่าแล้วตอนนี้นะคะ มินนี่กับเอ่อนโมก็มาแล้วนะคะ หรือว่าพี่เบนก็มาแล้วนะคะ มีหลายชื่อคนนี้
อ่า
กำลังเดินหาร้านเวิร์กช็อปนะครับ คืออยากให้ทุกคนเห็นภาพมันก็จะแบบว่า เรียกว่าไงดี คนก็เดินพับพลุพล่านเลยพลุพล่านแล้วก็ แคบๆซอยแคบๆหน่อย แล้วคือก็จะต้องเดินไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหยุดก็คือคนข้างหลังก็จะเดินไม่ได้ เราก็จะต้องเดินอยู่อย่างจนกว่าจะเจอร้านที่จะนั่ง เราเข้ามานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องมาเลือก ลูกปัด ไปร้อยลูกปัด ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็กำลังนั่งร้อยลูกปัดกันนะคะ
โอ้บรรยากาศคือน่าทำมากตอนนี้แบบว่าน่าไปทำมากมีความชงความชิลแบบนั่งลอยลูกปัดเบา
ถูก แล้วคือ ค่าใช้จ่ายอ่ะก็คือแบบทำกำไรใช่ไหมอันหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยบาท ก็คือไม่แพงมากนะทุกคน นี่บอกเลยว่าไม่แพงมาก
ๆราคาไปกันเองมากแบบ
อืม
ร้อยไปเลยร้อยเส้น
คลองบางหลวงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าที่ที่เอาไว้มาเวิร์กช็อปใช่ไหมล่ะ ก็มีทำหลายอย่าง ไม่ได้มีแค่ทำกำไลนะ มีแบบทำสร้อยคอ paint กิ๊บ paint อะไรอย่างงี้เต็มไปหมดเลยทุกคน
เห็นว่ามีไอ้พวกดินเบาเครื่องปั้นอะไรอย่างงี้ด้วย
ถูก
แล้วก็มา paint paint เอา
ใช่
เต็ม TikTok มากคนทำแบบไปเยอะมากๆอ่ะ
ใช่เป็นสถานที่ยอดนิยมอีกที่หนึ่งในตอนนี้เลยนะทุกคนก็มากันได้
เป็นสถานที่แนะนำแนะนำใครว่างๆไปทำได้ราคากันเองเดินทางสะดวก
ชิ้นแรกในโลกแล้วคงไม่มีใครทำตามกูอีกแล้วอ่ะ
นี้
ถ้าคุณมีแฟนคงจะเอาแฟนมา ได้แบบเพื่อนมาแล้ว ชีวิตนี้เลิกคบกันเถอะ
แล้วเสียงไอหมาอะ
อ่ะ บูรี่ว่ะ
เรื่องบูลลี่ไว้ใจผม แมนแมน มันแมนเตะบาสอะ เตะบาส
เตะบาสว่ะ
มันแมนเตะบาสอะครับ
ไม่เตะบอลเตะบาสเลย
เออเตะหน้ามึงด้วยเนี่ย
เอาสุดเอาสุดไม่อยู่แล้วโว้ย ตอนนี้เราร้อยลูกปัดเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเย้
ครับเราร้อยใช่ไหมคะ
อุ๊ยอะไรวะเนี่ย
ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปของพวกเราขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อาริกาโตโกนิจิวะ